<coughs>
<laughs> อันนี้คือจะ
เป็นการอะแฮมอะแฮมแบบ
อ๋อ
เอออะแฮมแบบมีสเต็ป
ไอ้เราก็นึกว่าแบบเหมือนจะทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่แบบว่านักร้องเขาทำอะไรอย่างเงี้ยเราเข้าไม่ถึงไงเออ
อ๋อ อ๋อ ครับ
<laughs> ไอ้ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เนาะ <coughs> อย่างงี้ใช่ไหมทำให้คอโล่ง
อ่าฮะอ่าฮะ เออเมื่อวานเนี่ยพอคุยกับพี่ต๊อกเสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้โหมีรุ่นพี่แคนที่มหาลัยเนี่ยส่งข้อความบอกว่าช่วยบอกพี่ต๊อกหน่อยว่าพี่ชอบเขามากเขาเป็นคนตลกมาก
ๆค่ะ อ๋อ บอกว่า ขอเบอร์ด้วยค่ะ
<laughs> พี่ผมเป็นผู้หญิงนะครับผม
<laughs> ได้ค่ะไม่มีปัญหา
ได้เหมือนกันเหรอคะโอ้สุดยอดเลยครับผม
<laughs> ชั่วโมงนี้ดีเจน้องแคนดูแลคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังอยากจะบอกว่า เพลงที่เขาจะเปิดอ่ะ
ยังไงคะ
ดิฉันใจเต้น
ใจเต้นเลยเหรอคะอุ้ยถ้าใจไม่เต้นนี่สอืม
<laughs> ชุดใหญ่คุณผู้ฟังต้องฟังนะเออเพราะแน่นอนค่ะ
เออ ครับเออ นี่มีคุณผู้ฟังส่งบอกว่า
บอกว่า
สวัสดีครับที่รักของคนอื่นนี่ชื่อเพลงใช่ไหมไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงผมใช่ไหม
เออไม่แน่หรือเขาหมายถึงคุณคุณผู้ฟังส่งข้อความมาให้เคลียร์ๆหน่อย
<laughs> เออ เนาะเรายังเป็นที่รักของทุกคนอยู่นะครับ
<laughs>
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ
เดี๋ยวฟังเพลงกัน ครับ ร้อนโอ้ยร้อนแบบสุดๆจริงๆนะไม่เชื่อนะใครลองออกไปหน้าบ้านแล้วก็ลองยื่นมือออกไปโดนแดดร้อนจริงๆคุณผู้ฟังครับแต่ว่าไม่เป็นไรฮะวันนี้เป็นวันหยุดก็ได้หยุดพักอยู่บ้านกันนะครับแต่ว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันหยุดที่อาจจะแตกต่างจากทุกปีนะฮะวันวิสาขบูชาทุกๆปีเนี่ยช่วงเย็นแล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับทางศาสนาไปเวียนเทียนกันแต่ว่าในปีนี้ก็ต้องของงดไว้ก่อนเนื่องจากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นมิติใหม่ๆนะฮะก็คือเราจะมีการเวียนเทียนออนไลน์อ่าเพราะฉะนั้นใครที่วันนี้เวียนเทียนออนไลน์ก็แชร์ลงโซเชียลให้กระจายไปทั่วๆด้วยนะฮะอยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงในช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้อยากจะให้ชั่วโมงแรกรู้สึกสบายๆนะฮะวันนี้แค่เลือกเพลงมารับรองว่าสบายๆแน่นอนฮะจะให้ติดตามหากันหน่อยนะครับใครที่ชอบน้องหมาเนี่ยน่าจะรู้จักกันทุกคนนะฮะก็คือพี่เตี้ยพี่เตี้ยเนี่ยเป็นหมาที่อาชาวมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยรักมากๆเพราะว่าเป็นหมาประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับในช่วงที่เขามีกิจกรรมรับน้องขึ้นดอยเนี่ยเจ้าพี่เตี้ยเนี่ยก็จะวิ่งไปพร้อมกับนักศึกษาขึ้นไปแล้วก็เรียกว่าเป็นขวัญใจคนที่รักน้องหมาทั่วประเทศเลยแต่ว่าตอนนี้พี่เตี้ยหายตัวไปจากคณะวิศวะครับหายไปประมาณหนึ่งวันเต็มๆแล้วตอนนี้หลายคนก็เป็นห่วงนะครับว่าเอ๊ะอยู่ที่ไหนยังไงบ้างเพราะฉะนั้นใครที่อ่ะพบเจอนะพี่เตี้ยไปอยู่ที่ไหนหรือว่าไปอยู่ตรงการรักษาส่วนไหนมีใครเอาไปส่งสัตวแพทย์หรือเปล่าหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แจ้งไปที่คณะวิศวกรรมศาสตร์นะฮะที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพราะว่าทุกคนเนี่ยเป็นห่วงจริงๆในตอนนี้อ่ะก็ขอให้อ่ะเจอเร็วๆนะฮะถ้าเกิดใครเจอแล้วก็ช่วยแบบแจ้งในโซเชียลด้วยจะได้สบายใจกันครับมาถึงช่วงที่สองนะครับ ดี เจ Playlist by ดี เจ Can วันนี้อย่างที่บอกไปว่าแหมเมื่อกี้เกริ่นไปซะน้ำตาไหลเลยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำคำนี้ที่จะเป็นชื่อธีมเพลงของเราวันนี้เนี่ยนะฮะจริงๆแล้วมันทำได้สองแบบนะบางครั้งคำคำนี้ก็ทำให้เรารู้สึกมีความสุขมีความหวังนะฮะแต่บางทีคำคำนี้ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกทรมานหรือว่าทุกข์ใจก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน คำคำนี้ก็คือการรอคอยนั่นเองฮะธีมเพลงวันนี้ของเราคือการรอคอยมีหลายแบบครับอยากรู้จังว่าคุณผู้ฟังจะมีความรู้สึกในการรอคอยแบบไหนบ้างแล้วก็ตรงกับเพลงไหนบ้างส่งมาบอกกันหน่อยฮะที่แอปพลิเคชัน A-Time Online แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากเล่าเรื่องราวมาให้แคนฟังเนี่ยก็พิมพ์มาเล่าได้นะฮะชอบอ่านอ่ะเพลงแรกผมเลือกให้ก่อนครับ สิ่งหนึ่งที่มาแน่ๆแหละก็คือเรื่องของความหวังนะหวังที่อยากจะได้หวังที่อยากจะเจอแต่ว่าเพลงที่ส่งมาเนี่ยมันเกิดความคาบเกี่ยวขึ้นมาครับเพราะว่าเพลงเกี่ยวกับการรอคอยเนี่ยบางทีมันก็ไปคาบเกี่ยวกับการแอบรักได้เหมือนกันนะฮะเออมีหลายเพลงเหมือนกันคุณผู้ฟังส่งกันมานะครับอยากจะให้แชร์กันเข้ามาว่าตอนนี้เรารอคอยอะไรอยู่บ้างแล้วก็มีเพลงไหนที่ตรงใจนะฮะส่งกันมาได้ที่แอปพลิเคชัน A-Time Online รออ่านแล้วก็รอเปิดเพลงอยู่นะครับเฉพาะกรุงเทพเนี่ยอาจจะสูงไปถึง สี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะฮะในช่วงที่สูงสุดก็น่าจะเป็นช่วงเวลานี้แหละครับบ่ายสองกว่าๆแต่ว่าไม่เป็นไรนะฟังเพลงไปพร้อมๆกันแล้วก็อาจจะใจเย็นมากขึ้นเห็นไหมบอกแล้วว่าการรอคอยนั้นไม่ได้เศร้าอย่างที่คิดนะฮะบางทีก็เป็นการทำให้เรามีความสุขกับความหวังที่เรานั้นรอจะได้รับอยู่นะครับแต่ว่าเรื่องต่อไปเนี่ยเรื่องใหญ่ผมว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับหลายคนเพราะว่าเป็นการรอคอยที่แหมเมื่อไหร่จะมาสักทีเมื่อไหร่จะมาสักทีเวลาเราไปดูดวงทุกครั้งเนี่ยเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เสมอรอนะเมื่อไหร่จะมาสักทีใน Sharing Tag วันนี้ครับ คุณผู้ฟังครับเราฟังเพลงเกี่ยวกับเรื่องของการรอคอยแนวแบบว่ามีความสุขกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวลองมาดูอีกแนวนึงกันบ้างครับคราวนี้เป็นการรอคอยแบบเอ๊ะไม่รู้ว่าสิ่งที่เรารอเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าหรือว่าไม่รู้เลยว่าต้องรอแบบนี้ไปอีกนานขนาดไหนนะฮะมีคุณผู้ฟังท่านหนึ่งเนี่ยบอกว่ารอคนไม่มีใจก็เหมือนรอรถไฟที่ป้ายรถเมล์ยังไงก็ไม่เจอใช่ไหมประมาณนั้นเออเพราะไม่มีทางที่รถไฟจะมาวิ่งบนถนนนะนะเพลงนี้ขอมานะครับจัดให้ไปฮะ ระยะทำใจจากกันนภัทรครับ ใครอยู่แล้วนะฮะก็ไม่ควรที่จะรอใครไปมากกว่านี้นะครับขอยกคำคมของดีเจพี่อ้อยนะฮะตอนนี้เจพี่อ้อยมาแล้วนะฮะพี่อ้อยก็บอกไว้ว่าอย่ามากรักถ้าเราเจอคนที่เรารักมากกดหิ้วตรงไหนดีปิ้ว <laughs> อ่ะคุณผู้ฟังครับแต่ว่าคนที่ขอเพลงต่อไปจากแคนเนี่ย อ่านความรู้สึกแล้วก็อ่านสาเหตุของการขอเพลงนี้ต้องเปิดให้เลยนะฮะบอกว่าตอนนี้สิ่งที่รอคอยคือรอความสวยบรรเจิดกับตัวเองบ้างแต่ไม่สวยสักที <laughs> เพราะฉะนั้นขอเพลงนี้เลยครับ อ่ะใกล้บ่ายสามอีกแล้วคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวชั่วโมงต่อไปอยู่กับดีเจพี่อ้อยนะฮะแล้วเจอกับแคนใหม่วันพรุ่งนี้ธีมเพลงของเราวันนี้เกี่ยวกับการรอคอยจะขาดเพลงนี้ไปได้อย่างไรนะฮะนั้นปิดท้ายด้วยเพลงนี้แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ